ทำไมหัวมันล้านขึ้นวะ <laughs> ก็พบกับ location การแนะนำตัวใหม่นะครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองแล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยโดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับหาง่ายมากเลยเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองใครจะมาก็มาถนนเส้นนี้เลยเจอแน่นอนนะครับอยู่ใกล้โรบินสันแล้วก็วันนี้วันที่เราพบกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวันดีแล้วก็ฤกษ์ดีมากๆเลยนะครับทางทีมงานของเรานะครับก็จะมีปล่อยนะครับเซลล์เหมียวหนึ่ง หนึ่งคันนะครับของเซลล์หนึ่ง หนึ่งคันของพี่เน็กหนึ่งคันของพี่ต่ายสามคันเป็นห้าคันทั้งหมดโอ้อันนี้ก็ต้องรีบเคลียร์กันนะครับปลายเดือนก็ของพี่ต่ายก็จะมีคันนี้นะครับ ไอ้คันนี้รถจะไม่ได้ล้างไปดูรถใครไปแว็กยางแว็กผิด <laughs> ไปแว็กให้เขาล้อหนึ่งรถยังไม่ได้ล้างเลย <laughs> คันนี้ก็จะเป็นของพี่สุเทพนะครับก็เป็น เอฟ ซี จากอำเภอประโคนชัยนั่นเองแล้วก็คันนี้ก็จะเป็นคันสีอ่าคันสีดำไม่ใช่ไม่ใช่คันนี้นั่นผิดแล้วก็จะเป็น คันนี้นะครับจะเป็นของพี่วิลาวันอ่า แต๊บไทยสงนะครับเป็น เอฟ ซี จาก อิสราเอลนะเป็นกลุ่มอิสราเอลนะโทษทีไม่ใช่ว่ากลุ่มจากเกาหลีกลุ่มจากอิสราเอลแล้วก็เป็นกลุ่มเดียวกับของคนแม่หนูคล้ายใต้ไทยสงนะแล้วก็คันนี้คันด้านหลังสุดก็จะเป็นของ เอฟ ซี จากอำเภอประคำนั่นเองของคุณพี่สุพีพรมจำปาเป็นเกรด เอ็ม ก็จะเป็นสามคันนะครับที่พี่ต่ายปล่อยแต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้รีวิวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอฟ ซี ขอมาด้วยเจ้าตัว Z สีบรอนซ์เงินไป มาเดี๋ยวเราเริ่มดูรถกันเลยดีกว่านะครับก็อันนี้นะก็อย่างที่พี่ต่ายบอกไปเป็นของกลุ่มคุณแม่หนูคล้ายใต้ไทยสงนามสกุลใต้ไทยสงเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หนูคล้ายหรือคุณแม่จันเพนนะครับคุณแม่จันเพนอยู่ลำตะเมนชัยส่วนคุณแม่อ่าหนูคล้ายเนี่ยอยู่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นี่เลยกันไปที่เดียวนะครับไม่รู้รู้จักกันหรือไม่รู้นะอ่ะโอเคครับคันนี้นะครับก็เป็นของคุณพี่วิลาวันแต้ไทยสงนั่นเอง เอฟ ซี จากอิสราเอลนะครับก็สั่งงานมาให้เอาสีบรอนซ์เงินนะก็คันนี้เป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Hilander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับราคาของเขาเนี่ย เก้าแสนเจ็ดพัน บาทสีที่เราเห็นเป็นสีบรอนซ์เงินหรือว่าเงินโบฮีเมียนนะครับโอ้โหหวานมากๆพึ่งตอมแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by แอล อี ดี เขาใช้เลนส์ แอล อี ดี แล้วก็เลนส์โปรเจคเตอร์ในการส่องสว่างมีไฟ daylight มาให้ปรับระดับไฟสูงสุดได้มากถึง สี่ ระดับให้สอดคล้องกับการใช้งานในชีวิตประจำวันกันเลยทีเดียวตัวนี้นะครับไฟตัดหมอกมันจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ตามสไตล์ของเจ้าตัวเกรด Z เขาแหละนะครับกระจังหน้าของมันเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมสองชั้นมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่เมื่อเรามองนะครับมันให้ทั้งความเร้าใจและก็ความหรูหรากันเลยทีเดียวนะครับอันนี้มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยสมกับที่เป็นเกรด Z จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับระบบควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นนะครับออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันถุงลมนิรภัยนะครับ สองจุด หน้าด้านหน้า สอง จุดนะครับแล้วก็ถุงและตัวเข็มขัดนิรภัย สามจุดห้า ที่นั่งนั่นเองซึ่งออกตัวในทางลาดชันตอนนี้นะครับใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่แล้วนั่นเองก็ต้องบอกว่านะครับเวลาขึ้นเขาลงเขาเนี่ยออกตัวเวลารถมาติดบนเขาใช่ไหมออกตัวในทางลาดชันเนี่ยสำคัญมากๆเราปล่อยเบรกเลยนะครับเดี๋ยวมันจะหยุดให้เองเป็นเวลาสองวินะวงเลี้ยวคันนี้จะอยู่เพียงแค่ หกจุดหนึ่ง เมตรเท่านั้นเองแต่ว่ามาพร้อมกับเจ้าตัวแม็กและหน้ายางที่มีขนาดใหญ่ให้การยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมเลยทีเดียวโดยนะครับ ยางที่เราไว้วางใจก็จะเป็นทางค่ายบิสตูนของเรานั่นเองนะเบอร์ยางของมันเนี่ยด้ายางมันจะใหญ่ถึงสองร้อยหกสิบห้าแม่นะครับเสียดสีกับถนนได้ดีจริงๆเลยทีเดียวแก้มยางนะครับหกสิบอันนี้ก็ให้ความนุ่มนวลครับพี่เพราะว่าแก้มยางมันใหญ่นั่นเองแล้วก็ขนาดแม็กนะครับจะเป็นแม็กลายสปอร์ตขนาดสิบแปดนิ้วสีบรอนซ์เงินเป็นแม็กลายก้างปลานั่นเองใครเห็นใครก็ชอบตั้งแต่แม็กตัวนี้เข้ามานะครับอ่าเขาเรียกว่าแม็กแต่งนี่แทบไม่ได้กินมันเลยทีเดียวนะมาพร้อมกับน็อตล้อทั้งหมดหกตัวนะครับโลโก้ Isuzu สีโครเมียมในวงกลมสีแดงดิสเบรกขนาดใหญ่ทำงานคู่กับเจ้าตัวคาลิปเปอร์ขนาดใหญ่ช่วยให้หยุดแล้วก็เบรกได้อย่างมั่นใจเลยทีเดียวนะครับระบบการสะเทือนก็มาป่านรถเก๋งเลยทีเดียวนะเป็นคอยสปริงนะครับมีเหล็กกันโคลงให้ด้วยมาพร้อมโช้คอัพแก๊สนะโอ้โหทั้งนุ่มแล้วก็หนึบมากๆเลยทีเดียวอันนี้ก็จะมาพร้อมกับบันไดข้างนะครับบันไดข้างของเขาไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับเราติดตั้งมาให้จากโรงงานแหมคุ้มค่าจริงๆในราคาเพียงแค่ เก้าแสนเจ็ดพัน บาทกระจกมองข้างมาพร้อมกับกระจกมองข้างที่ปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้าแถมยังมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี แถมมาให้ด้วยเปิดซ่านะครับไหนๆก็แถมมาแล้วนะไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับสัญลักษณ์ของการเป็นสองขับเคลื่อนสองล้อยกสูงก็คือตัว Highlander ที่มันเป็นโครเมียมนี่แหละใบปัดน้ำฝนเป็นแบบ built-in นะครับตัวนี้ต้องปัดได้เงียบปัดได้สะอาดจริงๆติดฟิล์มเรียบร้อยเสาอากาศนะมาพร้อมกับเสาอากาศที่ ออกแบบให้มีความสั้นแต่ว่ารับสัญญาณได้ชัดเจนแล้วก็มีความไกลมากๆเลยทีเดียวกันศาสตร์นะครับติดตั้งเรียบร้อยเข้าชุดกันดีจริงๆกับชุดฟิล์มตัวนี้เกรด Z มันมีสัญญาณกันขโมยมาให้เพราะฉะนั้นอย่าไปหาไขประตูมาเล่นเดี๋ยวมันจะร้องนะครับมือจับนะครับมันเป็นโครเมียมติดจานรองมีสัญลักษณ์ของ ดีแม็ก เข้าไปนะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกส่วนใครที่จะซื้อติดต่อฝ่ายผ่านอะไรนะครับผมเดี๋ยวพี่ต่ายให้เบอร์ไปนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมาตัวนี้นะครับกระบะ liner มีให้เรียบร้อยแล้วก็ตัวมิติกระบะของเจ้าตัวสี่ประตูคันนี้มันค่อนข้างที่จะไม่ใช่ค่อนข้างที่ใหญ่มันใหญ่มากๆเลยแหละมันบรรทุกได้เยอะสำหรับช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับก็เหมาะเลยแหละสำหรับพี่น้องบองโปอนที่จะกลับบ้านนะก็ส่งกสารบรรทุกกับกทมไปเลยอ้าวสติกเกอร์มีมาให้แล้วนะครับสั่งมาแล้วชุดหนึ่งมันหมดเพิ่งไปสั่งมาใหม่สติกเกอร์เออไม่รู้จะบอกทำไมไอ้พึ่ง <laughs> อันนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวไฟเบรกนะครับไฟเบรกดวงที่สามมันจะอยู่ด้านบนนะครับเออทำไมช่วงนี้ผึ้งมันเยอะมากๆเลยนะเอานี่มันเกาะเต็มรถเลยนี่ ถ่ายไปก็เดี๋ยวมากลัวมันจะตอดนะครับทุกคนนี่ <laughs> ใช้คำว่าตอดนะครับตัวล้อแม็กด้านหลังก็เหมือนกันนะมันใช้แม็กขนาดเดียวกันแล้วก็รุ่นนี้จะมาพร้อมกับเชสซีที่มีขนาดใหญ่นะครับแข็งแรงทนทานแล้วก็มีความปลอดภัยการสะเทือนของเจ้าตัวเกรด Z เนี่ย มันก็จะเหมือนเจ้าตัวเกรด M นั่นแหละด้วยความที่มันเป็นขับเคลื่อนสองล้อยกสูงเนาะการวางตำแหน่งของแหนบนะครับมันจะวางไว้บนเพลานะครับแล้วก็แหนบมันมีแค่สามแผ่นเท่านั้นมาพร้อมโช้คอัพแก๊สนะครับตัวนี้ความสูงใต้ท้องรถเนี่ยสองร้อยสี่สิบมิลเท่ากับตัวเกรด M นะครับไฟท้ายของเขาด้านนอกมีการรมดำนะครับแต่ว่าไฟของมันเนี่ยด้านในมันก็จะเป็นอ่าไม่ใช่ด้านนอกรมดำสิด้านนอกเป็นสีใสนะครับด้านในเป็นสีดำแล้วก็ไฟของมันจะเป็น แอล อี ดี ทั้งชุดเลยกันชนท้ายนะครับของตัวเกรด Z เราก็ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มจะเป็นตัวนี้นะครับกันชนท้ายของเขาเป็นกันชนท้ายที่ว้าวมากๆเลยสัญลักษณ์ของเกรด Z เนี่ยบ่งบอกว่าฉันเป็นเกรด Z นะแล้วก็โดยรวมของเขาก็จะมีเจ้าตัวมือจับที่เป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวกล้องมองหลังมาให้ด้วยโอ้โหอันนี้พูดไปแป๊บเดียวห้านาทีแล้วเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างเล็กน้อยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปลงเพจไว้ให้ลูกค้าด้วยป่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในของเจ้าตัว Cab โฟร์ Hilander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ราคา เก้าแสนเจ็ดพัน บาทนะครับ เอฟ ซี จาก อิสราเอลนั่นเองแต่ว่าลูกค้าที่มาซื้อแทนเนี่ยเป็นพุทธอยู่พุทธอยู่บ้านใหม่ชัยพจน์นะเขาเป็นคุณแม่คุณลูกกันนั่นแหละไม่ใช่ว่าคนอื่นจะซื้อรถแทนกันได้นะต้องมีความไว้วางใจนะครับประตูของเขาเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับการบุนุ่มนะครับประตูของเขาก็เป็นสีดำทั้งบานเลยสำหรับเจ้าตัวเกรด Z คันนี้แต่ว่าเจ้าตัวดาบของมันด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นสีเทานั่นเองตัวห้องโดยสารนะครับพื้นของเขาเนี่ยเรามีการปูยางปูพื้นให้เรียบร้อยนะครับมันก็จะเป็นยางปูพื้นแบบเข้าชุดของเขานั่นเองมีขอบนะครับสำหรับเก็บสิ่งสกปรกต่างๆที่หลุดออกมาจากเท้าเรานะครับพื้นห้องโดยสารของเขามันจะเป็นพรมสีดำแบบนี้ตัวแอร์นะครับเกรด Z ขึ้นไปจะมีแอร์ด้านหลังพร้อมที่ชาร์จแบตเตอรี่มาให้เพราะฉะนั้นคุณจะเดินทางยาวไกลขนาดไหนไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนหรือว่าแบตจะหมดนะครับแล้วก็ที่แขวนสัมภาระนะครับไม่ต้องถือให้เมื่อยมือนะครับเอามาแขวนตรงนี้เลยรับน้ำหนักสูงสุดได้ถึงสี่กิโลกรัมเลยทีเดียวเวลาจะเข้ามาก็ง่ายมากๆจับเจ้าตัวมือจับตัวนี้ซะแล้วก็เหยียบบันไดข้างก็เข้ามาภายในห้องโดยสารได้แบบสะดวกสบายแล้วมือจับบนหลังคาก็มีเหมือนกันนะครับมีให้สี่ตัวเลยนะครับฝั่งผู้ขับขี่ก็มีด้วยเช่นกัน ผ้าบุหลังคาของเขาเนี่ยมันจะเป็นผ้าบุหลังคาแบบสีเทานะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างให้ตรงกลางแล้วก็ด้านหน้านั่นเองตัดมาที่ความกว้างของห้องโดยสารบอกเลยว่านะครับถึงเป็นสี่ประตูแต่ว่าการใช้สอยหรือว่าการนั่งเนี่ยสะดวกสบายไม่แพ้รถเก๋งอย่างแน่นอนรวมถึงเต้าเบาะเองนะครับก็ให้ความหรูหราพร้อมกับความสปอร์ตไปในขณะเดียวกันที่ลวดลายของเบาะมันแล้วก็เบาะเนี่ยมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้วยด้ายสีเทามีหมอนรองศีรษะให้ทั้งสามที่นั่งกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เข็มขัดนิรภัยก็มีมาให้ทั้งสามที่นั่งแถมยังมีตัวที่พักแขนมีการบุนุ่มมาให้ด้วยอ้าวอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างประตูด้านหน้าของเขานะครับแน่นอนแหละมันก็เหมือนบานอื่นนะครับมีการบุนุ่มมาให้นะครับที่ใส่ขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรมาให้ลำโพงขนาดใหญ่ตรงประตูก็มีมาให้รุ่นนี้นะครับเขามีลำโพงมากถึงแปดตัวแม่เทียบเท่ากับเกรด M กันเลยทีเดียวนะครับสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เวลาจะปรับนะบอกนิดนึงหมุนขวาหมุนซ้ายนะครับแล้วค่อยโยกเอากดพับก็ตัวนี้อย่าไปพับมือนะครับแล้วก็กุญแจของมันเนี่ย ก็จะเป็นกุญแจรีโมทมาพร้อม Immobilizer นะครับ มีการป้องกันสตาร์ทด้วยกุญแจปลอมนั่นเอง พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งนิดหนึ่งแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ รูปทรงมีความสปอร์ตน่าใช้มากๆ แถมยังสะดวกสบายนะครับ สามารถปรับทิศทางได้มากถึง สี่ ทิศทางเลยทีเดียวนะครับ หุบเข้าหุบออกนะครับ เอาขึ้นเอาลงก็สามารถทำได้ มี cruise control ให้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกรด Z คันนี้ ควบคุมความเร็วจากพวงมาลัยโลโก้ของ Isuzu สีโครเมียมก็มีมาให้นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัว ฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ บริเวณแผงคอนโซลของมันเนี่ยก็มีการบุนุ่มมาให้โดยรวมนะครับ ถือว่าโอ้มีความทันสมัยแล้วก็น่าใช้มากๆเลยทีเดียว ระบบความบันเทิงของเขาหน้าจอ เจ็ด นิ้วกล้องมองหลังมีมาให้ ส่วนแอร์เนี่ยออกแบบให้มีความหรูหรามาพร้อมกับฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ตัวเกียร์รุ่นนี้มันจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ หัวเกียร์มันออกแบบให้มีความหรูหราจริงๆเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าด้านบนจะเป็นอะคริลิกนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นหนังหุ้มหนังให้ แล้วก็ตัวกระปุกเกียร์มันออกแบบในทรงสปอร์ตนะครับ สั้นๆกระชับเข้าเกียร์ง่ายนะครับ ฐานเกียร์หรูหราด้วยสีดำ Piano Black นะครับ แล้วก็เกียร์ของมันเนี่ยจะมีไฟบอกตำแหน่งเกียร์ให้ที่หน้าปัดด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กัน เอ้ยไปดูเครื่องยนต์ทำไม เครื่องยนต์ลืมเปิดแล้วอ่ะไม่เป็นไรนะครับ เจ้าตัวเกรด Z คันนี้นะครับ พี่ต่ายก็ต้องบอกว่ามันมีให้เลือกเฉพาะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หรือว่าเป็นเกียร์ธรรมดา เครื่อง สามจุดศูนย์ จะมีในรุ่น V-Cross นะอ่ะโอเค ตอนนี้ก็จะเจ็ดโมงแล้วเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายรูปรถคันนี้ไว้ให้ เอฟ ซี แล้วก็คันสีบลอนด์นะครับ แล้วก็คันสีดำถ่ายไปแล้วนะ เวลาที่ลูกค้ารับรถเราก็จะได้ส่งรูปให้เขานั่นเอง ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ